น่ารังเกียจ ปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณเป็นใครคะ อย่ามาทำลูกของฉันนะ
แกจะมาโชว์หน้าอกที่นี่ไม่ได้
แล้วคุณมาทำแบบนี้กับฉันทำไมคะ
แค่เนี้ยมันยังน้อยไป นี่แกกล้าดียังไง มาให้นมลูกในร้านของฉัน หน้าไม่อาย
อย่างน้อยอ่ะ แกก็น่าจะหาอะไรมาปิด ไม่ใช่มาเปิดโชว์ให้คนอื่นเขาดูแบบนี้
ทำไมพวกคุณถึงใจร้ายกับฉันแบบนี้คะ
ก็เพราะแกไง มาเปิดหน้าอกในร้านของฉันเนี่ย
แต่ลูกฉันกำลังหิวนะคะ แต่ตอนนี้ลูกฉันก็ร้องหนักมาก
นั่นมันก็เรื่องของเธอ ถ้าอยากจะให้นมลูกอะนะ โน่น ออกไปให้ที่อื่นโน่น ไม่ใช่ที่นี่ อ๋อ นี่แกอยากจะยั่วผู้ชายในร้านของฉันใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นความจริงนะคะ
แกอย่ามาตอแหล
คุณคะ ตอนนี้ลูกฉันกำลังหิว ฉันขอให้นมลูกฉันก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ ออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้ ไป
ออกไปเลยนะ ที่นี่อ่ะไม่ใช่ที่ที่แกจะมาทำอะไรก็ได้ ไม่มีมารยาท ออกไป
พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับฉันนะคะ
ใช่ครับ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้กับคนอื่นนะครับ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย ฉันเป็นเจ้าของร้าน ทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ ถ้าแกไม่ออกจากร้านของฉันนะ ฉันจะโทรแจ้งความ
คุณครับ กลับไปนั่งก่อนนะครับ สี่ คุณรู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำอะไร ฉันทำอะไร ฉันก็แค่ปกป้องร้านของเรา
ร้านของเรางั้นเหรอ ผมว่าไม่ใช่มั้ง ร้านเนี้ย เป็นของผมคนเดียว ว่าสิ่งที่คุณทำกับผู้หญิงคนนี้ มันเกินไปหรือเปล่า ถึงแม้เขาจะให้นมลูกในที่สาธารณะ แต่คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้
นี่คุณไม่รู้เหรอว่ามันทำอะไรบ้าง มันเปิดหน้าอกให้นมลูกใครๆก็เห็น น่าเกลียด
งั้นเหรอ ทุกคนครับ ในที่นี้ มีใครเห็นว่าน่าเกลียดบ้าง หรือมีความพิศวาสต่อผู้หญิงคนนี้ที่กำลังจะให้นมลูกบ้างครับ
ผมว่าไม่น่าเกลียดนะครับ
นี่ แกหุบปากไปเลยนะไอ้อ้วน
นี่คุณ ผมจะบอกอะไรให้นะ ร้านเนี้ยเป็นร้านของแม่ผมที่เปิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วร้านนี้ก็เป็นครอบครัวของผม คุณทำแบบเนี้ย มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ คุณรู้ไหม ตอนนั้นน่ะ แม่ยังให้นมผมอยู่เลย แม่ก็เลี้ยงผมที่ร้านเนี่ย เหมือนที่ผู้หญิงคนนี้ที่กำลังทำอยู่ มีเพียงคุณเท่านั้นแหละที่เป็นคนไร้น้ำใจ
คุณคะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ
พอเถอะสิ ผมทนอารมณ์ร้อนของคุณไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ผมรับไม่ได้กับสิ่งที่คุณทำ
ไม่นะคะคุณ เราคุยกันก่อนนะคะ
พอได้แล้วสิ คุณกลับบ้านไปเถอะ ต่อไปอ่ะคุณไม่ต้องมายุ่งที่ร้านนี่อีก แล้วพาน้องสาวคุณกลับไปด้วย
ค่ะ
คุณครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ต่อไปผมสัญญานะครับ ว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในร้านของผมอีก ไม่ว่าแม่คนไหน ก็ไม่ควรถูกกระทำแบบนี้ เพียงเพราะให้นมลูกในที่สาธารณะนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ฉันเชื่อว่าคนดีๆแบบคุณต้องได้เจอเรื่องดีๆแน่นอนค่ะ
ถ้างั้น ผมขอเลี้ยงอาหารคุณเป็นการขอโทษนะครับ
ยินดีค่ะ